สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
อ่ะง่วงนอนเหรอ
เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์เก๊กท่า ผมอุตส่าห์ไปนั่งดูคลิปบรูซลีว้าว นะครับ
อืมเก่งนะคนนี้ดัง
เพราะว่าฮะ
อืม
สุขภาพดีแต่ว่าไปเร็วหน่อยหนึ่ง ถ้าจะกินมะขามป้อมยักษ์ที่เราโชว์นี่นะ
อืม
รับรองบรูซลีอายุ
อืม
โยเข้าเรื่อง พี่พัชนี
อืม ว่ามา
วันนี้ผมมาเนี่ยเพราะมาในแนวของบรูซลีนี่เพราะว่าจะเป็นต้องการประลองยุทธกับพี่พัชนีอีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ ไม่เป็นไรประลอง
เป็นรอบที่สำคัญมาก
อ่าประลองมาเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมนี่ไม่ชอบเกี่ยวกับวิชาลายมือมากๆก็คือ
อ้าว เป็นอย่างอ่ะ
คนมาดูแล้วก็ส่วนมากมีปัญหา
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาเขาได้ยังไงนะฮะ
อ่าโอเคอ่าอ่าอ่า
มันเลยแบบเหมือนกับเรารับความทุกข์เขาเข้ามาอยู่ในจิตใจของเราแล้วเรามันจะแก้ปัญหาเขายังไงวะ
อืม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  อืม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 
นะฮะ แต่พี่พัชนีเนี่ยครับว่ากันว่า รับได้ทุกเรื่องนะฮะ
อ่า
สู้ได้ทุกสู้ได้ทุกแบบ
ค่อย ค่อยบ่ยัน
นะฮะ
ค่อยบ่ยัน
ผมก็เลยขอประลองกับพี่พัชนีนะฮะ
ค่ะ
ผมหยิบมาจากนี้จากชุดหนังสือนี่มานะฮะ
อืม อืม
พี่พัชนี
ค่ะ
ถ้ามีคนคนนี้นะฮะ
อืม
พร้อมกับมือแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะจะจะเห็นนะฮะ
ค่ะ
มาถึงพี่พัชนีแล้วก็ โอ้ ช่วยข้าน้อยหน่อย ช่วยข้าน้อยหน่อย
อืม
ผมอยากจะรู้จริงๆว่าพี่พัชนีจะช่วยยังไง
อืม อืม
มือแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับมือแบบนี้ฮะไอ้ยา
โอเค นะคะ
นี่นะฮะ ครบถ้วนเลยฮะ
โอเค
ครบถ้วนจะแก้ปัญหาเขายังไง
มือคนนี้ถูกกำหนดมาไว้ว่าต้องยากจน
เออ นั่นน่ะดิผมอยากจะใครก็อยากจะรวยใช่ไหมเอามาหามาดูลายมือนี่ก็
อ่าใช่ ทำไมถึงจน
เอออ๋อจะจะจะวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อ่าเรามาดูข้อ ใช่ค่ะ
เริ่มแรกเราจะวิเคราะห์ให้เห็นก่อน
ทำไมถึงจน
อ่ะเริ่มแรกวิเคราะห์ก่อน
แล้วทำยังไงถึงรวย
เออไอ้ข้อแรกอ่ะถ้าท่านรู้ศาสตร์ทางลายมือนะท่านจะเห็นเลยโอ้โห
อ่า
แล้วถ้าท่านเป็นแบบผมนะฮะคือไม่รู้วิธีแก้ปัญหานี่นะท่านจะทุกข์หนักเลยมุจะ
อืม
จะจะจะแก้ไอ้ไอ้ข้อที่สองของพี่พัชนีไม่ได้ว่าทำไมถึงจะรวยอันนี้จะทำไม่ได้
อืม ใช่ โอเค
แต่วันนี้พี่พัชนีจะทำให้ดู
อืม
จะทำยังไงครับ
โอเค ก่อนอื่นเรามาดู เพราะอะไรถึงจนก่อน
ครับ อ้าวเพราะอะไรถึงจน
หนึ่ง เป็นคนไม่ละเอียด
อืม
ในทุกๆเรื่อง ร่องผิวหนังหยาบ นะคะ วนเป็นเกาะ
ผิวหนังหยาบนี่นะฮะฟัง
ร่องผิวหนังหยาบก็เรียกว่าคนมือห่างตีนห่าง
เอ่อร่องร่องผิวหนังนี่สำคัญนะฮะอย่าคิดว่าไม่สำคัญ
อ่า ร่องผิวหนังเห็นไหมฮะ
นี่ฮะ
ร่องผิวหนังเห็นไหมหยาบ
ครับครับครับนี่คือร่องผิวหนังนะฮะ
นะคะ มือห่างตีนห่างทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
ไม่ละเอียดรอบคอบรวมทั้งการใช้เงิน
อืมคือถ้าเราเห็นคนร่องผิวหนังหยาบเราจะแทบตีความได้เลยว่าเขาไม่ละเอียด
นะคะ เขาไม่ละเอียดคุณลองพิสูจน์ดูก็ได้นะคะ
ใช่ไหมฮะ ครับพิสูจน์เลยนะฮะ
อย่างเดียวไม่พอมาอีกแล้วหมายเลขสอง
ครับ นั่นแหละฮะ
ใจร้อนเส้นชีวิตขาด
ครับ
นะคะหมายเลขสองเส้นชีวิตสั้น
อืม
ไม่ได้หมายถึงอายุสั้น
ครับ
เป็นคนไม่เก็บอารมณ์ไม่มีความอดทนทางด้านจิตใจ
อืม ครับ
นะคะสมมติเจ้านายบ่นนิดเดียวกูไม่อยู่แล้วออกแล้ว
เออ
นะคะใช้เงินก็เปลืองแล้วก็ไม่ง้อใคร
เออ ครับ
อ่ะ นะคะ หมายเลขสามตัดสินใจเร็วเส้นสมองสั้น
ฮะ
ขาดแค่นี้
อ๋อ
นะคะแล้วเวลาพูดจาเหมือนผ่าหมาออกจากปาก
มันไปทั้งมันอยู่แถวเนินอังคารเลยนะอังคารกลางอังคาร
อ่าใช่แล้วสั้นตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ
อังคารสูง อ่า
ก็จบแล้วถ้าเป็นผู้บริหารบริษัทไหนเขาก็ไม่จ้างมึงขอโทษทีนะคะ
อ่า ครับอืม
หมายเลขสี่เก็บเงินไม่อยู่เส้นใจตกร่องเส้นใจตกร่อง
อื ม
มันมาประกอบกับเส้นชีวิตไอ้เส้นไอ้ร่องผิวหนังหยาบด้วย
อ๋อต้องต้องต้องดูคู่กันนะฮะถึงจะตีความ
ต้องประกอบอ่าคือใช้เงินไม่มีความระมัดระวัง
อืม
หมายเลขห้าใจกว้าง
ครับ
เส้นสมองกับเส้นใจห่างกันมาก
ครับ
ตรงที่เนินเสาห่าง
ครับเออ
ทุกอย่างหมดหมายเลขหกยอมเสียเปรียบ
ครับ
นิ้วชี้สั้นกว่านิ้ว้นาง
โอ นิ้วชี้ด้วยนะฮะ
คบใครกูมีแต่ให้เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออ
ทำการค้ารับเหมาก่อสร้างก็เฮ้อเออเฮ้อ
เออ ครับ ครับ
แล้วพอเจอเขาก็ไม่กล้าทวงถ้ามือนิ่มเข้าไปอีกยิ่งซวยเข้าไปอีก
ครับ ครับ อืม
นะคะ หมายเลขเจ็ดเหนื่อยกายเส้นวาสนาตั้งตรง
ครับ เส้นวาสนาเป็นเส้นวาสนาตั้งตรง
มือนี้บางทีคิดว่าจะซื้อหวยจะได้รวย
เออเนี่ยเส้นวาสนานี่นะฮะ
มือนี้ไม่มีวันรวย
อืม
จากหวยเขาให้ต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเอง
อันนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าท่านมาเรียนรู้กับพี่เพชรนีนะฮะ
อืม
ท่านจะทราบตรงนี้ทั้งหมดนะฮะอย่างที่พี่เล่าเล่าไปนี่นะฮะ
ใช่ อืมอืมอืม
คือนั่นคือขั้นแรก
อืม
วิเคราะห์มือของเขา
อืม
เห็นละ
ให้เขารู้ตัวเลยว่าชีวิตเขาเป็นอย่างนี้
นี่คือขั้นแรก
อืม
ไอ้ขั้นที่สองนี่ขั้นที่สองพี่พัชนีทำไงขั้นที่สองที่บอกว่าจะทำให้เขารวยเนี่ย
อืม ว่า
เออ
โอเค
มันจะทำได้เหรอ
โอเค
เพราะเขาก็มีปัญหาเนี่ยเนี่ยผมผมจนอยู่เนี่ยฮะผมจนอยู่เนี่ย
อ่าโอเคโอเค
เออ
นะคะ
อ่าโอเค
อ่ะ
เออยังไง
มาดูมือ
อ่า
บางคนเนี่ยนะคะ
ครับ
เนี่ย การวางแผนก็ไม่มี
ครับ
นะคะไม่มีความฉลาดเฉลียว
เออ
พูดจาก็ตรงโผงผางไม่มีวาทศิลป์ในการพูดเก็บเงินไม่เก่งตัดสินใจเร็ว
เออ โอ้โห โอ้โหครบถ้วนเลยนะไม่มี
นะคะ อ่ะ บางคนเนี่ยนะคะ
เออ
ยากจนมาก
ฮะเออ
นะคะ ยากจนมากลูกคนนี้การเรียนผลการเรียนออกมาก็ไม่มีดี
ครับ ครับ
พ่อแม่บางทีมีนามีไร่
ครับ
นะมีสวนยังอุตส่าห์ขายนาส่งควายเรียน
โอ้ย
เข้าใจที่พี่พูดไหม
คือคือคือถ้าคนคนอย่างนี้นะ
อ่าขายนาส่งควายเรียน
ถ้าพ่อแม่เรียนรู้วิชาทางลายมือนะก็คงจะต้องคิดอีกแบบว่าจำเป็นต้องส่งเขาเรียนหรือเปล่าใช่ไหมพี่จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม คือทำเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีหัวเด็กมันเรียนไม่เก่งคุณให้ไปเรียนเอกชนปีหนึ่งเท่าไหร่
เออ
แล้วจบมาแล้วใครเขาจะจ้าง
อืม
เข้าใจใช่ไหม
แล้วมันทรมานเขาด้วยนะที่ต้องไป
ใช่
เรียนก็ก็เขา
ผลสุดท้ายนาเนอขายหมดกลับไปก็ทำนาไม่เป็น
เออ
นะคะแล้วยิ่งไปเรียนในปริญญาตรีที่สาขา ที่ไม่ได้มีความสามารถแต่พี่จะวางแผนไอ้คนคนนี้รวยได้ และวางมาแล้วด้วย
จริงเหรอ
มันรวยมากกว่าพี่เยอะ
จริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ย โอ้โหนี่มันสุดยอดแล้วนี่ถ้าผมเจอมืออย่างนี้นะผมกลุ้มใจตายเลยไม่รู้จะแก้ให้เขายังไงแต่พี่ทำได้ใช่ไหมทำยังไงเอ้า
อืม พี่ พี่บอกแล้วว่าพี่เป็นเด็กที่เยาวราช ตีสองตีสามเนี่ยเพื่อนพี่ลายมืออย่างเงี้ยมันจบปสี่
อืม ครับ เออ เออฮะเออ
นะฮะ
ครับ
พอตีสองตีสามพอมันเข็นรถลูกชิ้นมามันช่วยแม่มันปั้นลูกชิ้น
ครับ ครับ
มันชำนาญแต่เรื่องลูกชิ้น
อ๋อ
ไม่ได้ชำนาญนะโดนแม่มันด่าให้ทำจำไม่ต้องทำ
จำใจต้องทำอีกไม่ได้จะทำหรอกเออเออ
แล้วพอทีหลังมันทำเก่งแม่มันก็ไม่ทำให้มันทำพอเจอพี่มันก็เฮ้ยไปทำอะไรเออกูจะไปย่างเป็ด
เออ
กูจะไปทำขนมจีบช่วยอากงไอ้ช่วยอากู
ฮะ ฮะ ครับ
กูก็เบื่อว่ะมึงเบื่อไหมมันก็ถามพูดมึงกับกูกูก็เบื่อที่กูมาเนี่ยเพราะว่าแม่กู
ฮะ เออ
อากูไปบังคับแม่กูให้มันมาช่วยย่างเป็ดไม่งั้นก็ไม่ให้แม่กูเลือกเป็ด
เออ เออ ครับ
กูก็เบื่อ
เออเออ
ลูกชิ้นปั้นทุกวัน
ครับ
และเสร็จแล้วก็เวลามานั่งคุยกัน
ฮะ
ตอนนั้นพี่เริ่มเรียนกับยายพี่บอกมือมึงไม่สวย
เออเออ
มึงไม่รวยหรอก
เอออืม
ก็บอกว่าแม่กูยังไม่รวยเลยขายวันหนึ่งสองสามกะละมัง
เออ เออฮะ
เสร็จแล้วก็พอมาเจอกันทีหลังเนี่ยก็เลยบอกมึงต้องทำวิชาชีพ
อ๋อ
คนคนนี้จะรวยได้ไม่จำเป็นต้องมีปริญญาจบปสี่ก็รวยได้แต่มึงต้องทำอะไรให้อร่อยไปเลย
อืม
ทำราดหน้าก็ต้องอร่อยสุดยอดทำลูกชิ้นมันก็ต้องตีตลาดแตกไปเลย
เน้นไปเลย
ใช่
เน้นในแบบนี่แหละเอาง่ายๆนี่แหละของแบบของแบบที่แบบเรียกว่าที่คนอาจจะมองข้ามเลยนะฮะ
อ่า อ่า ใช่แล้วสมมุติว่าไม่จำเป็นต้องไปทำลูกชิ้นถ้าคนคนนี้มาจากต่างจังหวัดแทนที่จะไปเรียนปริญญาตรี
อ่า อ่า ครับ
นะหรือให้แม่ขายนาส่งควายเรียนเนี่ย
ครับ
นะไม่ต้อง
เออ
เอาความรู้ปสี่ปหกมหกอะไรเนี่ย
ครับ
ไปเป็นลูกจ้างในทำอาหารทำอะไรที่ร้านที่เขาเก่งตั้งแต่ล้างจานไปเลย
อืม
และเอาความรู้ตรงนั้นไว้รวยไหม
รวย กิ๊บเมื่อกี้พอพี่พอดีพูดถึงนี่ผมน้ำลายสอเลยผมนึกถึงราดหน้า
อืม
เอาง่ายๆนะถ้าเราเก่งเอาอย่างเดียววะ
อืม
กูมุ่งมั่นราดหน้าเลยหรือวะหนึ่งเดือนสองสามเดือนกูก็มุ่งจะราดหน้ามันจะไม่เก่งได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
แต่ถ้ามาหาพี่สักวันเดียวก็เก่งแล้ว
เออแล้วนี่รู้เรื่องโอ้โหแล้วแล้วเดี๋ยวก็เป็นเอ็กซ์เพรส
อ่า
แล้วราดราดหน้าขายเงินเข้าสบายสบายเลยฮะเออมันก็ค่อยๆสั่งสมแล้วค่อยรวยขึ้น
อ่า ใช่ไหมแต่คนนี้มันทำลูกชิ้นอะ
โอ้โหลูกชิ้นนี่มันใครใครก็กิน
แล้วทีหลังมันมีแฟนมันก็เอาแฟนให้ดูแฟนมันล่องผิวหนังละเอียดยิบเลย
อ๋อ
แล้วฉลาด มันให้แฟนมันเก็บเงินเราก็บอกเฮ้ยต่อไปเองต้องซื้อที่ทำอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ยุ่งเลยมันทำลูกชิ้นอย่างเดียว
เออ เออ
เรื่องหน้าที่เป็นเรื่องของแฟน
เพราะเขาอาจจะรู้ตัวเองอย่างเช่นถ้าเขาเขาเป็นแบบมืออะไรนะนิ้วนิ้วชี้สั้นใช่ไหมฮะ
อ่าก็ก็ก็วางแผนให้มันไง
นิ้วชี้สั้นกว่านิ้วนิ้วนางใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องมองตรงนี้หรอกอ่าคนเสียเปรียบคือไม่ให้มันยุ่งเรื่องเงินมึงมีหน้าที่ทำลูกชิ้นทำไป
เออ อ๋อ
แล้วแล้วก็มีปัญญาก็ซื้อที่ดินค่อยๆเก็บแล้วรู้ไหมมันเก็บที่ดินที่ไหน สมัยก่อนมันเก็บที่ดินที่ไหน
แถวแถวนู่นหรือเปล่าแถวแถวเมื่อกี้สายเยาวราชใช่ไหมแถวแถวนั้นหรือเปล่า
เยาวราชไม่มีเราย่าเป็นที่ทรัพย์สิน
เออไปเก็บแถวแถวสาทรแถว
สาทรก็ไม่มีตอนนั้น
แล้วเขาเก็บแถวไหน
รัชโยธินค่ะสมัยก่อน้สมัยก่อน
โอ แล้วอยู่ที่แต่โอ้แต่ก่อนแบบไม่มีราคาเลย
ไม่มีราคาเลยมันเก็บรัชโยธิน
อืม แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เขา
โอ้
เขา
ไปแล้ว
เทียบกับพี่พัชนีเป็นใครรวยกว่ากัน
อ๋อ <laughs> มันเป็นโรงงานไปนานแล้วมันไปไปไกลแล้ว แต่เมีย
อันที่มือแบบนี้อะนะ
มันไม่ได้มันเป็นหน้าที่ทำอย่างเดียวมันคุมแต่ลูกชิ้นเมียมันคุมเงิน
โอ้ เออ โอ้แล้วนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะวางแผนให้
นี่ขนาดว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่พี่พัชนีเพิ่งเริ่มเรียนกับคุณย่าคุณยายเนี่ยฮะคุณยาย
อ่า อ่าครับแล้วทีหลังมันก็มาหาแล้วมันยังบอกว่าเอ้ยนี่รถกูเพิ่งซื้อใหม่กูซื้อที่แล้วก็ซื้อรถสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นก็พี่ก็แต่งงานแล้วพี่บอก
เออ อืม ครับ
อะไรรถมึงหมอบได้หมอบได้แล้วก็นั่นได้เขาเรียกอะไรซีตรองอ่ะ
ครับเออ
แต่สมัยก่อนนี่ถือว่าแพงนะ
เออซีตองใช่ใช่
แล้วมันซื้อที่รัชโยธินปัจจุบันนี้ไม่รู้จะมีเหลืออยู่ป่ะมันซื้อไปเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
รวยไหมงานแค่เนี้ยจับปุ๊บเดียวเนี่ย
เออ
ใช่ไหมมันดูจังหวะจังหวะมันไม่เก็บเงินให้แฟนเนี่ยมันมีหน้าที่คุมโรงงานลูกชิ้น มันเป็นผู้เชี่ยวชาญไหม
เชี่ยวชาญ
อ่าล่องผิวหนังหยาบมันก็ไม่ได้เก็บเงิน
ด้านลูกชิ้น เออ
กูมีหน้าที่ทำกูไม่เกี่ยว
รู้จุดอ่อนจุดแล้วก็เอา
ฉะนั้นถ้าใครมีอย่างนี้
ฮะ
ถ้าคุณไปทำงานเดี๋ยวเจ้านายเขาไล่ออก
อืม
นะคะ
อืม
ฉะนั้นคุณก็ต้องไปทางวิชาชีพและวิชาชีพคุณนั้นต้องเก่งไปเลยและถ้าแต่งงานก็ต้องหาผู้หญิงที่ละเอียดรู้จักเก็บเงินเก็บทองถ้าไปหาผู้หญิงอย่างนี้ด้วยก็โอ้โหแย่
อืม แต่พูดถึงว่าแฟนเหมือนมือมือเหมือนกันก็พังเหมือนกันก็เราก็ต้องรู้ใช่ไหมฮะ
ก็ ก็ก็ต้องรู้แล้วตัวเองก็จะต้องไม่เก็บเงินนะได้เงินมาก็ซื้อที่เลือกซื้อที่ที่มันติดถนนอะไรอย่างเงี้ยการวางแผนไม่มีก็ต้องมีคนวางแผนให้
เออเออ อืม อืมอันนี้ผมผมจะนี่นะฮะผมจะครูภาครักจำ
อืม
ว่าพี่แก้ปัญหาอย่างนี้
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวยได้ถ้าวางแผนเป็น
นะฮะ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะจำไว้
ถ้ามือไม่สวยไปทางวิชาชีพเลย
อืมถ้ามือไม่สวยนะฮะเดี๋ยวจะแนะช่วยแนะนำเขาอย่างนี้นะฮะให้ให้เน้นไปทางวิชาชีพ
อืม ฉะนั้นพี่บอกได้เลยนะคะ
อืม
พี่ใช้คำว่าปรมาจารย์
อืม
นะคะ ปรมาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์ทางโหราศาสตร์หลายท่านพี่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วที่เก่งๆลายมือท่านก็ไม่ได้สวย
ครับ เออเออ อ๋อแต่ท่านก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งอย่างเช่นด้านลายมือ
ใช่ ใช่
เฮ้ย
อ่าเข้าใจไหม
ก็แสดงว่าต่อให้เรามือไม่สวยถ้าเรามาเรียนวิชาลายมือกับพี่พัชนีนี่
แต่คุณต้องตั้งใจ
อ่า
ลายมือพี่ก็ไม่สวย
ครับครับ
ถ้าคนที่เป็นปรมาจารย์ด้านลายมือถ้ามือสวยเดี๋ยวก็อยู่ในวงการนี้ไม่นาน
ฮะอ้าว
เพราะว่ามือเขาสวยเขาก็ไปทำธุรกิจอะดิ
ผมผมว่าจะตั้งตัวเป็นปรมาจารย์อยู่นี่ผมจะร่ำเรียนให้เก่ง
พอมือพอมือเมื่อมือสวยปุ๊บเขาก็สามารถที่จะไปหาเงินไปทำธุรกิจเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเพราะตรงนี้มันมานั่งดูทีละคนละคนละคนอย่างเงี้ย
แต่มันก็ได้ช่วยคนนะถ้าพูดถึงนะ
อ่าได้แต่มันหาเงินสู้นักธุรกิจไม่ได้
เอา เอาก็ได้แต่ว่าเราเอาความรู้ไว้ตรงนี้แก้หนึ่งแก้เหงาใช่ไหมความรู้พวกนี้มันแก้เหงาแก้เหงาได้แล้วก็เอ่อช่วยคนได้ต่อให้เรารวยแล้วก็แล้วแต่นะฮะเราก็เอ้ยช่วยคนคนนู้นคนนี้
อืม ค่ะค่ะ อืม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  คืออันนี้พูดกันในการความเป็นจริง
นะฮะ ครับ
นะคะถ้าคนที่มือสวยๆเขารู้จังหวะรู้อะไรเขามีทุนมีอะไรเขาก็แยกตัวไปเขาก็ทิ้งตรงนี้เหมือนพี่เนี่ยตอนนี้ก็ดูศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ อืม ครับ
นะคะแต่ต่อไปจำไว้นะคะถ้าดูอาทิตย์ละวันแสดงว่ารวยแล้ว
<laughs> เริ่มแยก
<laughs> แต่ถ้าไม่ดูเลยแสดงว่ารวยมาก
โอ้โหดูสักหน่อยดูวันละชั่วโมงก็ยังดีนะไม่ต้องไม่ต้องต่อไปต่อไป
<laughs> อย่าง
ดูวันละชั่วโมง
อย่างตอนนี้ยังดูสี่วันอยู่
เออ
หดมาแล้วเจ็ดเหลือสี่นะแต่ถ้าเหลือสามแสดงว่ารวยขึ้น
เออ เริ่ม
แต่ถ้าเหลือสองอ่ะเริ่มรวยถ้าเหลือวันเดียวแสดงกูใกล้หยุดแล้ว
เอาต้องรีบๆหน่อยนะฮะเพราะตอนนี้นะฮะพี่พัชนีจะเปิดเรียนนะฮะ วันเดียวนะฮะวันเดียวนะคือวันอาทิตย์นะฮะ
เปิดเรียนวันเดียวแต่รับดูสี่วัน
เราดูที่ว่า
ยังไม่รวยรับดูสี่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
อ่านะฮะ
นะแต่ถ้าเหลือสามวันแสดงว่าเริ่มรวยขึ้นแล้วนะ
เออนะฮะเออเอา
<laughs> ถ้าเหลือสองวันเอาละมือใกล้หยุดแล้ว
ใช่ เอ้าแต่แต่ที่จะเปิดเรียนอีกคือสมัครวันที่เจ็ดนะฮะเริ่มเจ็ด
ฮะ อืม เจ็ดกุมภาสมัครได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
เจ็ดกุมภา นะฮะด่วนเลยนะฮะเต็มแล้วเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้
ครับครับเออตรงนี้
นะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ดิฉันเกิดสองสี่เก้าสาม
นี่สุดยอด ครับ
นะคะเกิดสองสี่เก้าสาม
ครับ
ฉะนั้น ลองเอาสองห้าเอ้ยสองห้าหกสามลบดู
ครับ
นะคะก็จะเป็นเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
แต่มันเลยเดือนเกิดมาแล้วก็คือย่างเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ อืม ครับ
นะคะและไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรทั้งสิ้น
เออ ครับ
นะคะ สิ่งนี้ดิฉันกินมานานแล้ว
อืมนี่คือสดสดนะครับสดสดแบบว่า
ถ้าใครมีนะคะใครปลูกมะขามป้อมยักษ์ไม่ต้องมาซื้อดิฉันไม่ใช่มะขามป้อมป่านะ
ฮะ อ่า
มะขามป้อมป่าไม่อร่อยมะขามป้อมยักษ์ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ครับ ครับครับ
นะถ้าใครมี
ครับ
ก็เอามาตั้งทุบก่อน
ต้องทุบก่อนนะฮะ
ต้องทุบกว่าจะเสร็จทุบให้เม็ดออกก่อนนะแล้วก็เอาไปปั่น
เหนื่อยนะเหนื่อย อ่า
ปั่นเสร็จแล้วก็มะขามป้อมเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งกิโลใส่น้ำครึ่งกิโล
ครับ ครับ
น้ำสุกนะเอาน้ำกลั่นแล้วไปต้มให้เย็นแล้วปั่นออกมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็ปรุงรสนะคะปรุงรสเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
โดยการดิฉันใช้น้ำมะขามสด
อืม
นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ไม่ฉีดยานะคะมะขามป้อมนี่ไม่ฉีดยาแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เอามาเนี่ยตรงนี้ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบห้าลูก
สิบห้าลูกนี่นะฮะ
อ่าสิบห้าลูกนะคะ
อ่า
จะอยู่ได้เป็นปี
ครับ
นะคะท่านจะเห็นว่าขาวๆอยู่ก้นขวดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือความเข้มข้นของเขาขวดละยี่สิบห้าบาทนะคะถ้า
อืม ต้องต้องต้องเขย่าก่อนหรือเปล่าตอนกิน
เขย่าซิไม่งั้นผงมันก็จะอยู่เอ่อยี่สิบห้าบาทถ้าซื้อสองโหล
อืม ครับ
สองโหลเท่าไหร่ สองโหลก็โหลละโหลละสามร้อยเนาะ
โหลละสามร้อยก็หกร้อยบาท
สิบขวดสองร้อยโหลสาม หกร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีเราจะต้องใส่โฟมไปเลยแต่ท่านจะอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่เคอรี่เนี่ยข้ามวันก็ถึงนะถ้าไกลๆจะจะแค่เป็นแข็งไปเลย
ครับ ครับ
นะคะ
เก็บเก็บได้เท่าไหร่
เก็บได้ปีหนึ่งแต่ต้องอยู่ในตู้เย็นนะต้องต้องแช่ฟิต
หนึ่งโอ้สบาย ต้องต้อง ต้องอยู่ในช่องฟรีซนะฮะ
นะคะแล้วท่านลองพิสูจน์ดู
ครับ
นะคะ ตัวเนี้ยวิตามินซีสูงมาก
นี่นะฮะ
อ่าสูงมากนะคะพิสูจน์ได้คนที่เป็นหวัดเนี่ยลองเลย
พิสูจน์ได้ไหมฮะพิสูจน์ได้ ขอพิสูจน์นะ พิสูจน์ได้ไหมฮะผมผมพิสูจน์ตอนนี้ได้ไหม
เอาได้เลยเอาแล้วไม่อร่อยก็พูดมาเลยคุณเก่ง
ขอขอ อ่าเดี๋ยวจะดูรสชาตินิดหนึ่งนะฮะ
อืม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  นะคะปรุงรสนะคะนิดหน่อย อร่อยไหม
อืม รสชาติหอมกลมกล่อมแล้วก็เป็น
หอมมะขามป้อม
มันมันมี มันเปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวทั้งต้นและปลายนะฮะ
อืม
เป็นอาหารที่เออเป็นเรียกว่า เป็นเขาเรียกเป็นอาหารหรือเป็นสมุนไพรดีนะ สมุนไพรก็ได้นะเป็นสมุนไพรที่ผมคิดว่ามีรสชาติที่ว่า
สมุนไพรอืม
ขอคารวะเป็นรสชาติที่ควรคารวะอย่างยิ่ง
ท่านที่เป็นภูมิแพ้ลองทานดูนะดิฉันไม่ได้พูดลองทานดู
อืม
นะคะ
และพี่พัชนีจะให้ดูนิดหนึ่งว่าประสิทธิภาพที่มันเกิดขึ้นนะครับ พี่พัชนีไปดูมาแล้วไปตรวจสุขภาพแล้วก็เอาใบที่ตรวจสุขภาพนี่นะฮะมาเป็นหลักฐานยืนยันว่า
อืม
สุขภาพของพี่พัชนีดีเพราะทานมะขามป้อมตัวนี้แหละฮะ
นะคะ
อ่ะดูดูยังไง
นะคะอ่าเนี่ยนะคะก็ลองดูเอาเองแล้วกันนะดิฉันก็อ่านไม่ค่อยเป็น
ครับ
นะคะ ไปตรวจเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบห้าได้ไงยี่สิบนะไปไหน
ไม่ใช่ วันที่เท่าไหร่แมว
อยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวนะผมดู
อ่ะลองดูดิ
เพิ่งตรวจมาไม่นานเนี่ยสดๆอ่านี่ไงยี่สิบห้าเมษายนนี่ไงเอ้ยยี่สิบห้าพฤศจิกา
เพิ่งตรวจมาตรวจสองครั้ง เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบห้าพฤศจิกาไหนวะ
นี่ไงเนี่ยสำเนาแล้วยี่สิบห้าเขาพิมพ์ไว้ยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้าพฤศจิกานี่ครั้ง
เออ
ครั้งที่สองครั้งแรกก็ยี่สิบสี่พฤศจิกา เอ้ยยี่สิบสี่อันนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายี่สิบสี่ตุลาก็ไปครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะผลการตรวจออกมานะคะเนี่ยเนี่ยลองดู
ครับ
นะผลการตรวจออกมาคนเก่งพี่อ่านไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ตัวไหนฮะโอ้นี่ฮะมีทั้งตัว อันนี้ก็เรียกว่า
นี่โคเลสเตอรอล
ฮะคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สามสิบนี่นะฮะ
อ่า
แล้วก็เอช
เอช ดีแอล
ดีแอล นี่น่าจะเป็นเอ่อต้องให้คุณหมอเขาตรวจแล้วผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ไปดู
อ่านะคะ แอล ดี แอล หนึ่งร้อยสามสิบ
เป็นเรื่องของ
นะแต่คุณหมอแปลให้ฟังแล้วว่า
อืม
ไม่มีน้ำตาลเบาหวานอะไรที่เกินไปเลย
ครับครับครับ
นะคะ อ่าแล้วก็เนี่ยอันสุดท้ายอะไรซูก้าเนี่ย
ครับอ่านี่นะฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
นี่นะฮะ
นะคะ
แล้วก็เรียกให้ดูกัน
ผลเลือดผลบวกอะไรไม่มีทั้งสิ้น
นี่นะฮะ
หมอบอกว่าไปทำอะไรมาเนี่ยผล
นี่ฮะก็เลยเอาหลักฐานมาให้ท่าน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 ดูนะฮะ ส่วนที่ว่าคุณหมอเขาชมพี่พัชนีมากว่าเฮ้ยทำไมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างนี้นะฮะและพี่พัชนีนะครับอย่างอื่นท่านไม่เคยทานเลยนะฮะพวกยาวิตามินอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ไม่ทานไม่ทานยาไม่กินอาหารเสริม
ท่านทานเฉพาะไอ้ตัวนี้นะฮะที่ทำให้สุขภาพท่านดี
ค่ะแล้วคุณแล้วคุณหมอก็มาบอกว่าอาหารเสริมท่านเอ่ยชื่อมาแต่เราไม่พูดอะนะ
ครับ
นะคะว่าอย่าไปทานในตัวนั้นน่ะนะคะมันจะเป็นมีค่าต่อไต
ครับ
อาหารเสริมอะไรเนี่ยเป็นตัวเราไม่พูดหรอกนะคะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ถามนิดหนึ่งลดน้ำหนักได้ด้วยหรือเปล่า
อ่ะแน่นอนก็ดูหุ่นพี่ดิ
อ๋อผมกำลังปั่น
พี่กินทุกอย่างที่ฝังหน้า
ผมกำลังผมมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเยอะ
เออ คือหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นวิตามินซี
ครับ
นะคะที่เข้มข้นที่สุดคุณเราไปดูในเน็ตเลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็วิตามินซีเนี่ยคือราชาแห่งวิตามินซี
ครับ ครับ ครับ
และวิตามินซีที่มีมากที่สุดอยู่ในมะขามป้อม
ครับ
แล้วก็รสชาติอร่อยเพราะเป็นมะขามป้อมยักษ์
ครับ ครับครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวนี้วิตามินซีเนี่ย
ครับ
นะคะก็คือมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากทำให้ผิวสวย
ครับ อืม
ทำให้ผิวทำให้แก่ช้า
อืม
นะคะแล้วขวดหนึ่งยี่สิบห้าบาทมันถูกจริงๆแต่มีแค่สามเดือนนะดิฉันขายตามหน้ามัน
ฮะ เดี๋ยวที่พูดจะขายแค่สามเดือนเหรอ
มันไม่มี
เฮ้ยผม
ไม่งั้นต้องเปิดตู้เย็นไว้เป็นปี
โอ้ผมฟังแล้วเสียดาย เออและและอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะฮะ
อืมอืมอืม
เมื่อกี้คุยกันมาในคลิปที่แล้วแล้วแล้วผมขอบอกกับบอกท่านผู้ชมในอีกคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมันเป็นโชคดีมากเลยนะฮะ ถ้าท่านมาดูลายมือกับพี่พัชนีในช่วงนี้นะฮะ
อืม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 
ได้กินฟรีใช่ไหมให้กินฟรีจริงนะ
อ๋อให้ให้ทานฟรี
ให้ทานฟรี
พาพวกมาสิบคนแจกสิบขวด
ว้าว
พาพวกมาห้าสิบคนแจกห้าสิบขวด
โอ้ ว้าว มัน
แต่เดี๋ยวท้ายซื้อกันคนละโหลโดนห้าสิบโหล
อร่อยฮะอร่อยอร่อยแล้วมันเป็นของที่มีคุณค่ามาก
เดี๋ยวฝากไปให้เอ่อ
อืม
เด็กคนเก่งด้วย
อืม
เขาชอบอยู่แล้วเขารู้
โอ้โหนี่สุดยอดเลยฮะ อืม
คุณแม่อยู่
มีแค่สามเดือนนี่เหรอสามเดือนนี่เหรอ
ก็ตามหน้ามันไง
โอ้ตายแล้วต้องรีบเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ ตั้งแต่เอ่อนี่แหละฮะเดี๋ยวเราออกสวนตั้งแต่คือตั้งแต่วันนี้นะฮะ ตั้งแต่วันนี้ก็คือวัน
มีสามเดือนแต่ถ้าอยากจะไปทำกินเองขอสูตรดิฉันได้
นะฮะ ครับ
และปีหน้าเดือนมิถุนาสั่งจองได้เลยพันมะขามป้อมหนึ่
เออนะ
งร้อยห้าสิบบาทต่อต้น
ครับโอ้คุ้มมากนะฮะสุขภาพนะเพื่อสุขภาพของเรานะฮะ
นะ มีซื้อได้นะคะมีพันขาย
ครับครับ
นะคะแล้วก็เป็นมะขามป้อมยักษ์โอ้โหคุณมีต้นเดียวออกพอห้าปีหกปีไปแล้วออกห้าร้อยโล
อืม
ต้นหนึ่ง
อืมอืม
<laughs> กินไม่หมด
พี่พัชนี
ฮะ
ว้าแมวเริ่มโกรธแล้ว เมื่อไหร่มันจะหมดจบคลิปนี้สักที
อ๋อจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเค
<laughs> เอ้า
นะคะ ขวดละยี่สิบห้าบาทถ้าซื้อสองโหลส่งฟรีทั่วประเทศนะคะเราจะแช่แข็งโป๊กไปเลยข้ามวันข้ามคืนก็ยังแข็งเพราะจะใส่กล่องโฟมไปให้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าท่านสนใจ จะดูลายมือกับดิฉันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าจะมาเรียนก็วันที่เจ็ดกุมภา
ครับ
นะคะเปิดแน่นอนวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะนัดเวลามาได้ได้มาชิมน้ำมะขามป้อมพาเพื่อนมาเยอะๆ
ครับ อืม ครับ
แจกหมดทุกคน
อืม
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ